มาลูก
เพราะว่าหยัง
มามาขยับ
เพราะว่าอซออยู่โรงพยาบาลสุขุม
เอาลงมา ก็ได้มามามาเชิญเชิญ
อ่ะกลางๆเลยครับ
ผู้จบจบงามงามๆผู้หุ่นตอเอะแต่แอะอันนี้ผู้ใดนี่
น่ารัก
ผู้ใดเนาะเอาขอไม่เนี่ยขอไม่เนี่ยมารายงานตัวให้พี่ให้น้องได้ฟัง เอาไม่เฮากันยื่นให้เอา
ทีมงาน
อันนี้ซื้อว่ายังก่อนเอา
สวัสดีซื้อสายฝนเด้อ
สบายดีซื้อสายฝนเด้อนี่ครับ
เด้อนี่เด้อนี่เป็นคำน่ารักนะครับบ่แม่นว่าคำที่แก่นนะครับ เป็นคำแบบทางพุ่นคำว่าเด้อนี่ง่ายๆ
อันนี้ซื้อเหรียญเงินวะลูก
นี่ครับสายฝนก็คือซื้อช่องในยูทูบเบอร์นะครับนี่คือเป็นยูทูบเบอร์จากทางฝั่งซ้ายนะครับ
ครับ
สายฝนนามสกุลยังก่อนทองประเสริฐนี่ลูกไส้
มวน
เดี๋ยวไอให้ว่าแล้วครับยูทูบเบอร์เนาะเออง่ายๆนะครับสายฝนทองประเสริฐเอ้าขยับมาทางพี่เสียขาวๆครับหน้าตอเอแต่แอะผู้เป็นตะกินงู <laughs> เบื้องใบหนาอันนี้น้องยังเนาะนี่อ่ะเออเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน
เดี๋ยวกดไทยๆมันหลัง
ธรรมดาเพิ่นบ่ทันได้ลึง
เทื่อแรกเทื่อแรก
เอาน้องยังก่อน
กราบสบายดีเนาะทุกคน ลีนดาสาวลาวเองเนาะ
น้ำเสียงน้ำเสียงแบบนี้ต้องเป็นน้ำเสียงยูทูบเบอร์แน่นอนเลย
เดี๋ยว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 เอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะเอาบอกเขาด้วยว่ายูทูบเบอร์ทำอะไร
ลีนดากาเป็นยูทูบเบอร์ก็คืออีกชื่อหนึงก็เป็นลินกิว
ลินกิว
ลิ้นกิว
ลินกิวนี่ก็คือกินแต่แนวแปลก
อ๋อ
ดังเช่น
ๆ งู
พี่น้องฟังเอาเลย
โอ้ย
ยังกินงู
ต้มใส่ใบขามงูสิงไอ้แซ่บ
โอ้งูนี่ก็กินได้ เอานอกเหนือจากงูมียังกินได้อีกลูกอ่ะ
ก็ยังมีตัวแลนเนาะทุกคน
ตัวแรก
แลน
ตัวแรกเนี่ยตัวแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะใช้ไอ้มันจะคล้ายๆตัววรนุชบ้านเราอ่ะเออแต่ละคล้ายๆ
คล้ายๆตัวแพนี่บ่ ตัวแล่นบ่
เอามันหยาบบ่เนาะพี่น้องคล้ายๆโอ้ยง่ายเนาะอัน
เออ
ตัวเหี้ยบ้านเฮาเนี่ย
โอ้
แต่เป็นแรงเนี่ยคนละพันเลยมันจะเสียบเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยแสดงว่าเคยกิน
บอกเลย
นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ครับเดี๋ยวน้องลาเสียวมาฝากเขาอยู่พนวะ
น้องลินดาเนาะ
ครับ
น้องลินดา
น้องลินดาบ่กิน
ยูทูบเบอร์
บ่กินแต่ขี้เข็บกับแมงงอด
เมียนบ่ล่ะ
แม่ง
เอาคนต่อไปจ้ะ
สบายดีซื้อปะบูเด้อปะบูสาวลาว
ปลาบูปลาบูยังก่อนนี่
ปะบูทอง
ปลาบูทอง
ชื่อน่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเนาะคอยว่าสร้างซุ่มพญานาค
เดี๋ยวอซอมันเป็นจังซี่ล่ะ
เบิ้งเอาเบิ้งเอา
บัดย่ำพอสองพอมันมีผู้ใดไปยืนเคียงข้างเนี่ยมันสิมาแกล้งจังซี่ล่ะมันบ่เข้าใจ
อิจฉาสันแล้วโอ้ เอาว่ากันหยอกหยอกมือกองพี่น้อง
เออเอาพี่น้องทักทายกันเอาปาบูน้องปาบู
แม่นแล้ว
ในยูทูบเบอร์ก็ชื่อปาบู
ปาบูสาวลาว
ปาบู
ปาบูสาวลาว
แม่นแล้ว
อซอก็เคยไปเที่ยวลาวจนได้แต่งเพลงลาวได้พี่น้อง
เป็นยัง
เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว11 ปีที่แล้ว สมคำคนสายมาเมืองลาว เอาซ้ำนี่ล่ะ ลืมใจไปเมืองลาว
ไอ้ก็ตกใจเบิดนึกว่าอซอเคยไปเมืองลาวจนได้เมียลาวตกใจเด้อเมื่อกี้
ใจเพลงโอ้อายก็ได้
เอาก็ถือว่า
ได้ข่าวว่าพอผู้ใหญ่อันอยากได้ เมียพูด <laughs> ต่อไปเป็นสาวลาวอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
อันนี้ก็ลง
เอาลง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 
เมียผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่คนใดล่ะ
อย่าหาแนวยากให้ทอง
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
เอาถือว่ามาทักทายกันเมื่อนี้ครับ สายฝน น้องลีนดาและก็ปาบูและก็ยังมีมานำกันอีก หลายคนหลายท่านเมื่อนี้มีเซอร์ไพรส์ครับพี่น้องขามฟังมาหลายร้อยกิโลนะครับเมื่อนี้เดี๋ยวอยู่ในช่วงกลุ่มปิดนะครับจะมีเซอร์ไพรส์จาก ใครก็ไม่รู้นะครับพี่น้องที่ยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มครับตอนนี้นะครับ
ครับ
มื้อนี้ถือว่าเป็นวันเปิดตัว คุณนายทั้งห้าของผู้ใหญ่บ้านสายจวด พี่น้องเบื้องคุณนายทั้งห้าอันนี้ออกโตเลยเด้
ปื๊ด คนยังคือรอหักรอแน่
บ่เดี๋ยว บ่ท่านพ่อเด้ปีหน้าสิเพิ่มอีก3
เป็นแปด
เป็น8
แต่สำนีมันก็ย่างบ่ไหวอยู่เลย
เอา
เอาพี่น้อง
คนรอเนาะ
เอาก็ถือว่ามื้อนี้นะครับทักทายพี่น้องทางกลุ่มเปิดแชร์ซอยกันครับสนับสนุนบัตรกันเข้ามามื้อนี้ลูกหลานทางฟังสายพี่น้องทางที่กำลังรับชมทางสปป.ลาวครับตอนนี้ผมทราบข่าวว่าในไร่นี้ครับปูสาดเต็มเดินบ้าน
แมน
กล้องจอเดียว <laughs> ปูสาดเต็มเดินบ้านเอายังซี่ครับมื้อนี้ไร่นี้ เป็นไร่พิเศษ
ครับ
บ่ว่ากันครับ
ครับ
ขอให้เป็นไร่พิเศษไม่ว่ากันอันนี้พี่น้องจะได้รู้ว่านี่คือเพชรลำเพลิน
ครับ
เพชรลำเพลินและก็ลูกๆทางฟังสายก็ได้มาเยี่ยมยามถามเขามื้อนี้เป็นโอกาสดีที่จะให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องได้แชร์ และก็ในการกอบเด้อนะครับอยู่ในมุมมองเข้าใจเด้อนะครับเข้าใจว่าประมาณใดอันนี้ฝากพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกช่องแล้วครับพี่น้องที่โปรโมทอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็นทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องทั้ง USA พี่น้องทางฝั่งลาวที่เขามาให้กำลังใจครับและก็พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
ครับ
เป็นอีกจุดหนึ่งที่มาบอกให้พี่ให้น้องได้รับทราบเนาะเอ้ามื้อนี้ บ่ได้เอิ้นมาซื่อๆร้องเพลงเป็นบอกกะลูก เอ้ายิ้มเป้ยแล้วบัดหัวเราะเลย
ใส่ฝนใส่ฝนร้องเป็น
เดี๋ยว
นะ นี่เด้นักร้องนี่เด้นักร้องทางฝั่งซ้ายสายฝน
อ๋อ สายฝน
เอาเพลงฟังเจ้าของนะ
นะครับ
เอา
ใส่ดนตรีสดเลยอ่ะลองได้บ่จังสาวแหล่บ้านหน้าจัง หลงมักเมียเขาจังเสีย เอาได้ไหม ได้เพลงไหม
สู้ๆได้กี่ดอก นะครับ
ไม่ได้เมคกันมานะครับขออนุญาตนะพี่น้องเด้อเอาสักหนึ่งผลงานเพลงเป็นตัวแทน
เรียวๆ <laughs> แบบเรียวๆเลยนะครับบ่ได้มีกัน
อ๋อพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มผู้ใดท่านในเขากลุ่มปิดครับวันนี้เป็นวันพิเศษเป็น EP พิเศษครับผมเป็น
เอา ให้ลา
EP วันคล้ายวันเกิดของ ผู้ใดเบิ่งเอาผู้รอๆก็โมนี่แหละ
ให้ลาลินดากับปาบูนี่เป็นแดนเด้อเป็นแดน
เป็นแดนเซอร์
เป็นแดน
เอาเธอมาอีกตรงกลาง
โอเค จวดจาน
บอเป็ดกับเสียเวลาครับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ในกลุ่มเปิดในขณะนี้นะขอบคุณนะครับทุกแรงเชียร์แรงศรัทธา
ไป เอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงลูกดาวเกี่ยวขาดใจไปเมื่อเดือนเก้า สุดสะเกากลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงเดินหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายที่วัดช่างน่าสงสารสิ่งนี้จะได้เอาไว้ทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาฟังได้ดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงคนข้างหลัง นาหลวงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงลูกหรือเปล่าเที่ยวผ่านไทยไปเมื่อเดือนเก้ามันสุขสาเจ้ากลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันสัญญาสงสารที่นี่ก็ได้อาโอยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง ขอบใจหลายๆเนาะ ขอบใจหลายๆเพลงนี้ก็ให้เป็น
โอ้
ของขวัญเป็นของขวัญวันเกิดของพ่อใหญ่บ้านเนาะขอให้อันพ่อใหญ่บ้านกะมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆแล้วก็ทุกๆคน
ครับ
อยู่ คณะเพชรลำเพลินเลยมีแต่สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยๆทุกคนเนาะ
โดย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  โอ
โดย
เนาะทุกคนลีนดาก็จะขออวยพรวันเกิดให้พ่อผู้ใหญ่เนาะขอให้พ่อผู้ใหญ่มีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
้
ว่า
โดย
โอ้ย
โดยเฮาก็คือกันเด้อขอ ขอบใจพี่น้องทุกๆคนเนาะที่ว่าให้การต้อนรับพวกเฮาเป็นอย่างดี แล้วก็ขออวยพรให้วง เพชรลำเพลินของพวกเฮามีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้โชคหมานร่ำรวยและก็สุขภาพแข็งแรงขึ้นไปเด้อขอบใจ
โดย
โดย โอ้ยคือบ่มาอยู่น้ำกันซะ
<laughs>
ฟ้อนก็เป็นเอาลาปอเมื่อกีตาร์ลาปอ รับ
โอ้ยเร็วกว่าเสียงว่าลูกไส้ไฟก็ได้ เอาก็ถือว่ามื่อนี้ขอบคุณนะครับ
เอา
ขอบคุณทางน้องลีนดา สายฝนและก็น้องปาบู
ครับ
นะครับมื่อนี้ถือว่าขึ้นมาทักทายพี่น้องนะครับ ที่ถือว่าเป็นการสื่อสารให้พี่น้องความสัมพันธ์พันธไมตรีของพี่น้องสองฝั่งนะครับบ่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีดีงามเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณ
คร
ขอบคุ
ั
ใ
ณ
ครับ
บ
ครับขอบคุณลูกๆ
จ